Kong Bongตื้นเล่าสู่กันฟัง เล่าสู่กันฟังโดย Kong Bongตื้นครับ วิวาอนาถากลายเป็นวิวาที่คาดไม่ถึงครับท่าน ตาก้องบ้องตื่นจำได้ว่าตาก้องเคยเล่าเรื่องสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านี่ถูกไล่ลงจากรถรางมาแล้วนะครับจำกันได้หรือเปล่าไม่รู้ วันนี้ก็จะขอนำเอาเรื่องราวของพระองค์อีกช่วงที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังกันละครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวของคู่บ่าวสาวที่เข้าวิวาแบบอนาถายาจกที่สุดแล้วครับแต่ก็มีแขกพิเศษที่คาดไม่ถึงมาร่วมงานด้วยล่ะครับ กล่าวคือในช่วงต้นต้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด หลังจากที่พระองค์สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าแห่งสยามประเทศ ทรงเริ่มหายจากประชวรด้วยไข้มาเลเรีย ทางแพทย์หลวงก็ถวายคำแนะนำให้พระองค์นี่ทรงว่างเว้นจากการบริหารราชการแผ่นดินบ้างสักระยะหนึ่งเพื่อผ่อนคลายความกังวล และหากเสด็จออกไปสำราญตามพระอิริยาบถตามพระราชอัธยาศัยในที่โล่งแจ้งที่มีลมบริสุทธิ์ทายเทสะดวกสบายก็จะดีต่อพระพลานามัย เสด็จพระพุทธเจ้าหลวงครั้งนั้นนะครับพระองค์ก็จึงได้เสด็จไปประทับยังพระราชวังบางปะอินจังหวัดอยุธยา ครั้งนั้นพระองค์ทรงเสด็จทางชลมารคหรือทางเรือนะครับโดยปลอมพระองค์เป็นสามัญชนคนธรรมดาธรรมดาเพื่อจะได้ไปทอดพระเนตรดูความเป็นอยู่ของประชาชนโดยไม่มีการตกแต่งไม่มีการรับเสด็จและพระองค์ก็ได้ทรงไต่ถามสารทุกข์สุขดิบด้วยพระองค์เองเลยล่ะครับ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งครับพระองค์ทรงเสด็จประพาสหัวเมืองด้านตะวันออก พอขากลับก็ได้ทรงแวะนมัสการพระสมุทรเจดีย์ แต่ก็ทรงเห็นว่ายังพอมีเวลาเหลือกว่าจะถึงเวลาเสวยพระกยาหารนะครับ พระองค์ก็จึงสั่งให้เรือกลไฟลากเอาเรือกันเชียงลงจากเรือกลไฟมาเป็นเรือพระที่นั่งแล้วก็ลงไปประพาสในคลองตาเด็ก ซึ่งคลองนี้ก็เป็นแค่คลองเล็กๆอยู่ฝั่งเมืองสมุทรปราการนะครับ เสด็จไปพลางก็ทอดพระเนตรดูชีวิตดูความเป็นอยู่ของราษฎรทั้งสองฝากฝั่งคลองไปพลาง จนกระทั่งไปถึงหน้าบ้านเล็กๆหลังหนึ่ง ขณะนั้นที่หน้าบ้านหลังนั้นก็มีผู้คนมาชุมนุมโห่ร้องกันสนุกสนานมากมาย พระองค์ก็จึงรับสั่งให้เรือกันเชียงเนี่ยแวะเข้าไปเทียบท่า แล้วก็เสด็จพระราชดำเนินขึ้นไปบนลานที่ขบวนฟ้อนแห่กำลังแห่อยู่หน้าบ้านนะครับ ครั้นพอยายเจ้าของบ้านเห็นว่า ผู้ที่มานี่เป็นลักษณะผู้ดีจากเมืองบางกอกมาเยือน ก็จึงได้เข้ามาต้อนรับแล้วก็เชื้อเชิญให้ขึ้นไปบนเรือน พระองค์ขึ้นไปเสร็จก็ทรงไต่ถามก็ทราบว่าเป็นงานแต่งงานนะครับ แต่เมื่อทรงทอดพระเนตรไป ก็เห็นแต่ละคนแต่ละคนล้วนแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าปนปนมอมอ ของที่แห่กันมาก็คงจะมีเพียงแค่ถาดผลไม้ ไม่มีเงินทองหรือสินสอดของมีค่าแต่อย่างใด เมื่อขึ้นไปประทับบนบ้านที่จัดไว้เป็นที่ต้อนรับขันหมากก็จึงได้รับสั่งถามเจ้าของบ้านว่า มีสินสอดทองมั่นเท่าใดนะ ไม่มีเลยเจ้าค่ะ เจ้าของบ้านตอบพร้อมกับอธิบายว่า เจ้าบ่าวนี่คือจีนชัย เป็นลูกคนจีนที่เกิดในเมืองไทยอายุก็ยี่สิบแปดปีแล้ว ส่วนเจ้าสาวนั่นก็เป็นสาวมอญชื่อเจิง อายุยี่สิบห้าปี ทั้งคู่มีอาชีพรับจ้างด้วยกันทั้งคู่เลยครับ เพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านต่างๆแถวนั้นเห็นว่าทั้งสองคนนี่รักกัน และทั้งคู่ก็เป็นคนดีเป็นคนขยันทำมาหากิน ก็จึงได้เรี่ยไรกันจัดงานแต่งให้ โดยจัดกันตามมีตามเกิดนะครับ ใครมีอะไรก็เอามารวมๆกัน ครั้นพอขบวนขันหมากขึ้นไปถึงบนเรือน กลุ่มขบวนขันหมากของเจ้าบ่าวจีนชัยเนี่ย พอขึ้นไปก็เห็นว่ามีชายแปลกหน้าท่าทางน่าจะเป็นผู้ดีเมืองบางกอกนั่งอยู่ พวกเขาก็มองด้วยความสงสัย แล้วก็มีความรู้สึกว่าคุ้นคุ้นหน้า แต่ก็นึกอะไรไม่ออก คิดไปคิดมา แต่พอเขานึกขึ้นมาได้จำได้ ข้าวของที่ถือมาในมือนั้นหล่นกระจัดกระจายลงพื้นทุกคนยืนตะลึงครับ ส่วนยายเจ้าของบ้านนั้นก็ยังหันไปเอ็ดเอาอะ สุ่มซ่ามนัก ไม่รู้จักอายคนบางกอกที่เขาแวะมาบ้างนะพวกแกเนี่ย แต่พอมีคนไปกระซิบที่ข้างหูของยาย พลันยายก็หันไปเพ่งดู จากนั้นก็เกิดอาการตกตะลึงตัวสั่นเทาครับ รีบก้มลงพับเพียบกราบด้วยความตกใจและคนความปลาปลื้มใจ จนเขาทำอะไรไม่ถูกแล้วครับ ขบวนขันหมากที่อยู่หน้ากระไดก็อนละเวงรวนเรครับ ก็จึงได้มีการรับสั่งให้ทุกคนทำตัวตามสบายตามสบาย ให้รีบยกขันหมากขึ้นไปบนเรือน และก็ให้ขึ้นเรือนกันให้หมดทุกคน จากนั้น เจ้าบ่าวชัยและเจ้าสาวเจิงก็เข้าไปพับเพียบเฝ้า เมื่อทั้งคู่หมอบกราบลงที่พระบาท พระองค์ก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานโอวาทในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน เป็นผัวเป็นเมียกัน แล้วก็ได้ให้ยายเจ้าของบ้านลงไปบอกคนในเรือของพระองค์ ให้นำเงินมาสองชั่ง โดยให้ใส่ถุงมาถุงละชั่ง แล้วก็มาพระราชทานให้แก่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวคนละถุง ทั้งคู่นั้นเป็นคนหาเช้ากินค่ำครับ พอได้เงินมามารวมกันได้ถึงหนึ่งร้อยหกสิบบาท พวกเขาก็เลยเปลี่ยนสถานะไปทันทีเลยล่ะครับ ครับจากงานแต่งที่กระจอกงอกง่อยอนาถายาจกที่สุด ก็เลยกลายเป็นงานวิวาห์ที่ยิ่งใหญ่ โดยมีแขกเป็นถึงพระพุทธเจ้าหลวง ก็จึงถูกจารึกแล้วก็เล่าขานกันต่อต่อมาแล้วครับท่านผู้ฟัง ครับนี่เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ในอีกหลายๆส่วนของพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย โดยเฉพาะพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าของเรา ซึ่งแม้แต่ในขณะที่พระองค์ทรงพักผ่อนจากงานราชการบริหารแผ่นดิน เพื่อฟื้นฟูพระวรกายท่าน ท่านก็ยังมิวายที่จะออกเยี่ยมเยียนดูแลสารทุกข์สุขดิบของบรรดาประชาราษฎร์ โดยเสด็จประพาสแบบปลอมตัวเป็นชาวบ้านชาวบ้าน แล้วก็เสาะหาข้อมูลเอง เอาไว้ใช้เอาไว้แก้ไขเอาไว้ปรับปรุงให้ดีขึ้น ครับท้ายสุดนี้ตากล้องบ้องตื้นใคร่ขอขอบพระคุณข้อมูลจาก ซี อาร์ Square Root โดยท่านสุวิชาเพียราชนะครับ และตากล้องก็ยังมีอีกเรื่องนะครับ นั่นก็คือเรื่องเจ้าคุณโพแห่งเมืองพิษณุโลกกับพระพุทธเจ้าหลวงมาเล่าให้ฟังแบบสนุกสนุกกันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมช่วยกด ซับสไครบ์ หรือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับท่านสวัสดี